สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มา รอชมพระอาทิตย์ตกดินกันยามแลงนะคะ ก็ ทุ่งหญ้าธรรมชาตินะคะ หน้าบ้านเอ็ดเมย์นะคะ ตรงข้ามข้ามถนนมานะคะ ก็เจอเลยนะคะ ก็เป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำที่แบบเขาขุดไว้ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็เป็น หญ้าขึ้นรกร้างเลยนะคะ ก็ น้องแพะน้องแกะอะไรก็จะมาเลี้ยงกันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เอ็ดเมย์ก็มายืนดูนะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังใกล้ตกดินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยู่ไกลนะคะ แต่เมย์ก็ซูมไปนะคะ ซูมไป นี่ก็บ้านญาตินะคะ บ้านญาติเมย์นะคะ ก็ตรงนี้ วันก่อนที่เอ็ดเมย์มาเด็ดสะเดาไปลวกนะคะนี่ต้นนี้นะคะ สะเดา นี่ก็เขาไถไว้เพื่อที่จะลงปลูกชะอมนะคะ ก็เป็นที่ของญาติญาติเมย์นะคะ เป็นที่ของญาติเมย์อีกทีนึงนะคะ ซูมดูนะคะ ซูมดูไกลๆนะคะ พระอาทิตย์ <laughs> หกโมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าโอ้โห แดดยังจ้าอยู่เลยนะคะวันนี้ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ อันนี้มากๆเลย เดินลำบากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดินเขาไถอยู่นะคะ ไถ ยกร่องนะคะ ยกร่องแปลงที่เพื่อที่จะทำการปลูกชะอมนะคะ นี่ก็เป็น ต้นมะพร้าวพันธุ์เตี้ยน้ำหอมนะคะ ของบ้านนานะคะ บ้านนา ว้าบ บรรยากาศยามแลงท้องนานะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องทุ่งนายามแลง พระอาทิตย์นะคะ แดดจ้ามากๆเลย ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปเลาะเดิน เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านเข้าบ้าน หกโมงกว่าแล้วนะคะ แต่พระอาทิตย์แบบสูงมากๆเลยนะคะ นี่น้องก็รดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่น้องกลับมาจากกทมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้มะขามดกมากๆเลยนะคะ ดกทุกต้นเลยนะคะดู <laughs> ดกนะคะ ดูฝักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีหลายต้นนะคะมะขาม ก็ให้ความร่มรื่นด้วยเนาะให้ความร่มรื่นแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ อยู่ในบ้านเย็นสบายด้วยนะคะเพื่อนค่ะ สามารถบังแดดได้นะคะ ก็บรรยากาศช่วงยามแลงนะคะยามเย็นนะคะยามเย็นนะคะ ก็มาเดินเลาะชม บรรยากาศรอบบ้านด้วยกันนะคะ เสียงนกเสียงกานะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลมมานะคะโอ้โหมะม่วง ทั้งมะม่วงทั้ง ชมพู่นะคะร่วงนี้ลูกนี้แก่มากแล้วนะคะ <laughs> หัวเหลืองนะคะ หัวเหลือง ก็ยังเหลืออีกหลายลูกก็ค่อยๆทยอยสอยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว อีกไม่กี่วันก็ลูกๆหลานๆจะมากันนะก็เลยเก็บไว้คาต้นมั่งก่อนนะคะ ก็ยังมีหลายลูกใบบังอยู่หลายลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พอได้กินพอได้กินอยู่นะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ซื้อขายนะคะ ของบ้านเมย์ก็คือปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ นี่ชมพู่ดกมากนะคะ ลูกเล็กแต่หวานทุกลูกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกเล็กแต่ว่าหวานทุกลูกนะคะ เป็นชมพู่เผ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าเด็กๆมากันก็จะมา เอาตะข่ายมาสอย เพราะว่าเขาร่วงมานะ <laughs> ร่วงโคนต้นแบบโอ้ระเกิดระกาดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ยังเหลือลูกให้ได้ทานอยู่เนาะ โอ้ ดูมะขามนะคะมะขามนี่แบบ ดกมากเลยนะคะ <laughs> ดกมากๆเลยนะคะมะขาม ก็บรรยากาศยามแลงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเล่นรอบบ้านนะคะ รอบบ้านยามแลงนะคะ อ๋อปีนี้ร้อนนะคะ ร้อนมากๆเลยบรรยากาศแบบดิน แบบแห้งเลยนะคะ รดต้องแบบน้ำชุ่มๆเลยนะคะ ต้นไม้ ไม่อย่างนั้นโอ้โหแบบ นี่ ก็บรรยากาศยามแลงบ้านเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ บ้านนอกบ้านนานะคะ <laughs> บรรยากาศยามแลงบ้านนอกบ้านนา ก็ เราเดินออกกำลังกายเดินย่อยหลังอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะชมบรรยากาศ ยามแลงนะคะ หลังอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็โอเคนะคะ เมย์ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เดินชมบรรยากาศยามแลงรอบบ้าน ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้า Thank you for much Thank you <laughs> Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.